ใครจะว่าเราแก่ แต่หัวใจเรามันยังเด็ก ไอ้หนุ่มคนไหนที่แน่ มาดวลกันเลย 10 เป๊ก
โอ้
ใครจะว่ายังไง ไม่สนใจ
ฮ้องวนไปวนมาอยู่หั้นนะ
อ้าว อ้าว เพลงนี้ผมชอบ เพราะผมยังไม่แก่ครับลุง
ก็ฮ้องอยู่หั้นนะ
อ้าว
เมื่อใดมันจะจบ
ก็รอกำเดียวก่ะป้อ ใจ๋เย็นก่ะ ไป มาอยู่ตวยกั๋นเพ่ อ้ายชัยมาเพ่ อ้ายชัยมาเพ่ มาอยู่ เดี๋ยวผมจะฮ้องหื้อฟัง เอาแบบหนุกหนานเลยครับ เพราะว่าเรายังไม่แก่นะครับ เพลงนี้นะ ฟังเลย สองรอบ ฮับประกัน ติดหูแน่นอน <laughs> น้ำลายกูนะ
มันก็ติดก่ะ
เดี๋ยวเตรียมใจ๋ฟัง เตรียมใจ๋ดีๆ เน่อ เดี๋ยวจะฮ้องหื้อฟังเน่อ หันหน้ามาสักนิดหน่อยก็ยังดี เอ้ย
ไปอีก ไก่น้ำลาย
อ่ะ เจอละ เออ ปอเอา เดี๋ยวผมจะฮ้องฟังเน่อ เตรียมใจ๋ฟังให้ดี เตรียมตั๋วฟังให้ดีเน่อ ใครจะว่าเราแก่ แต่หัวใจเรามันยังเด็ก ไอ้หนุ่มคนไหนที่แน่ มาดวลกันเลย 10 เป๊ก ใครจะว่ายังไง ไม่สนใจเราไม่เคยแคร์ ใครจะว่าเราแก่ บีบนมมันเลย
ถ้ากูเจ็บ อย่ามาบีบนมหาหยัง ฮ้องก็ฮ้องไป
มันก๋ำลังมันมือบ่ มันบ่ใจ้เฮาฮ้อง มันมือมันก็เพลิน เหมือนเฮาไปนั่งเล่นตวยกั๋น บ่ต้องไปทำตั๋วแก่ เอาแหมรอบเดียว แล้วลุงชัยฮ้องตวยผมนะครับเน่อ อ้ายชัยฮ้องตวยผมเน่อ ฟัง ผมจะฮ้องฟัง ใครจะว่าเราแก่ แต่หัวใจเรามันยังเด็ก ไอ้หนุ่มคนไหนที่แน่ มาดวลกันเลย 10 เป๊ก ใครจะว่ายังไง ไม่สนใจเราไม่เคยแคร์ เอาพร้อมๆ เหมือน ใครจะว่าเราแก่ มา เอาแหละ เอาพร้อมๆ เหมือนเนอะ เอา ใครจะว่าเราแก่ แต่หัวใจเรามันยังเด็ก ไอ้หนุ่มคนไหนที่แน่ มาดวลกันเลย 10 เป๊ก ใครจะว่ายังไง ไม่สนใจเราไม่เคยแคร์ เพราะว่านมเราตั้งเต้า กูจะไป
โอ้ อะไร โอ้ เสียว เสียว
เสียว เสียว โอ้ ยังอ่ะ
หาว่าโนละงานเนี่ย ใครจะว่าเราแก่ แต่หัวใจเรามันยังเด็ก โนแล้วเนี่ย งานเนี่ย
ขี้มาลาดด้วยเหรอ
วันนี้
เอามาหมอ
ก็คนบ่แก่ยิ่งผ่อนี่
นี่ฮะ คนมีนี่
ผ่อ
เออ
เยี่ย
สุดยอด
ฮะ กูมีนี่
อันนี้พลังเด็ก
ไหนวะ
ใช่
เอาผ่อให้ก้างแฮะ